สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเชลซีทุกคนเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเชลซีให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ เริ่มกันที่ข่าวแรก ดาวรุ่งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆของเรา ชูไมรา เมอูกา แข้งวัย สิบเจ็ด ปี ที่กำลังแจ้งเกิดทั้งกับสโมสรและทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า ในช่วงต้นฤดูกาลนี้ครับ ย้อนกลับไปตอนปี สองพันยี่สิบสอง เชลซีดึงเมอูกามาจากไบรตัน เขาเข้ามาสู่ระบบอะคาเดมี่ของสโมสร และค่อยๆ สร้างชื่อขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อนี้มากนัก แต่ถ้าติดตามทีมเยาวชนสิงห์บลูจะเห็นชัดเลยว่าเมอูกามีศักยภาพสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องการหาพื้นที่และจบสกอร์ ล่าสุดกับทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า ในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับสเปนเมื่อคืนวันเสาร์ เกมนั้นจบด้วยผลเสมอสุดมัน สามต่อ สาม และเมอูกาซัด สอง ประตู ประตูแรกนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด มาจากการเคลื่อนเกมที่สวยงาม ก่อนที่เมอูกาจะจบด้วยการยิงเสียบเข้ามุมล่างอย่างเฉียบคม จากนั้นต้นครึ่งหลังเขายังมายิงเพิ่มจากจุดโทษ ทำให้ตอนนี้ในทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า เมอูกายิงไปแล้ว สาม ประตูจาก สอง นัดในโปรแกรมทีมชาติรอบนี้ และถ้าเราย้อนกลับไปดูผลงานกับเชลซี ยู ยี่สิบเอ็ด เขาก็ยิงไปแล้ว ห้า ลูกจาก สี่ นัดในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการ ตัวเลขแบบนี้ไม่ธรรมดาเลยสำหรับกองหน้าวัย สิบเจ็ด ปี และมันน่าสนใจตรงที่ Lavia ยังออกมาชื่นชมฟอร์มของเมอูกาด้วย ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าในทีมชุดใหญ่เองก็เริ่มมองเห็นศักยภาพของเด็กคนนี้แล้ว สิ่งที่เราต้องจับตาต่อจากนี้คือ เชลซีจะเปิดโอกาสให้เมอูกามีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่หรือไม่ ส่วนตัวผมมองว่าเมอูกาอาจเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่มาเรสกาให้โอกาสขึ้นมา rotation ในบอลถ้วย เพื่อเก็บประสบการณ์จริงๆในสนามใหญ่ๆ เหมือนที่อดีตเราเคยเห็นนักเตะจากอะคาเดมี่อย่างริส เจมส์หรือเมสันเมาท์ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่แฟนบอลเชลซีคงได้แต่กุมขมับกันอีกครั้งครับ เพราะนักเตะใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่าง DarioEssugo กองกลางดาวรุ่งชาวโปรตุเกสได้รับบาดเจ็บระหว่างการรับใช้ชาติ ซึ่งตอนนี้ทีมเรามีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวแล้วครับ เอสซูโก้ที่ย้ายมาในซัมเมอร์นี้และทำผลงานได้น่าประทับใจในช่วงปรีซีซั่น หลายคนมองว่าเขาคือ backup ที่เหมาะสมของไกเซโด แต่ปรากฏว่าระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสเขาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาขวาในระหว่างการซ้อม และถูกสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสยืนยันว่าไม่พร้อมลงสนาม ต้องถอนตัวออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อย ข่าวนี้ต้องบอกว่าน่าผิดหวังครับ เพราะนี่คือโอกาสที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองทั้งในนามทีมชาติ และกับเชลซีในฤดูกาลแรก แต่โชคยังดีที่รายงานเบื้องต้นบอกว่าอาจเป็นการป้องกันไว้ก่อนมากกว่าการเจ็บหนัก ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆ ในด้านแท็กติกสำหรับ Enzo Maresca นี่คือโจทย์ใหญ่อีกข้อหนึ่ง เพราะมิดฟิลด์ตัวรับที่ไว้ใจได้ตอนนี้เหลือไม่มาก โรเมโอ Lavia ก็ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บยืดเยื้อ ไกเซโดก็มีอาการเล็กน้อย ส่วนเอซูโก้ก็มาเจ็บเพิ่มเข้าไปอีก นั่นหมายความว่าเชลซีต้องใช้ขุมกำลังที่มีอยู่อย่างจำกัด ในช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาล อย่างไรก็ตามถ้าเอซูโก้กลับมาได้เร็ว เขาอาจยังมีบทบาทสำคัญมาก เพราะสไตล์การเล่นของเขามีความคล้ายคลึงกับไกเซโด ในเรื่องพลังขับเคลื่อนและการป้องกันแดนกลาง ซึ่งอาจทำให้เขากลายเป็นตัวหมุนเวียนที่ทีมต้องการ สรุปแล้วนี่เป็นข่าวร้ายที่เชลซีคงไม่อยากได้ยิน แต่ก็ต้องภาวนาให้อาการของเอซูโก้ไม่หนัก และเป็นเพียงการพักรักษาตัวสั้นๆ เท่านั้น และข่าวต่อไปเป็นประเด็นที่แฟนบอลเชลซีหลายคนคงให้ความสนใจไม่น้อย หลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ปิดตัวลง และหนึ่งในข่าวที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ก็คือการที่เชลซีไม่ได้คว้าตัวจานลุยจิ Donnarumma ผู้รักษาประตูระดับโลก ที่เพิ่งถูกปล่อยตัวจากปารีสแซงต์แชร์กแมง Donnarumma เป็นผู้รักษาประตูที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้ว ผ่านการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้เขาจะเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอด แต่ก็มีจุดอ่อนที่เห็นชัด โดยเฉพาะการจ่ายบอลและความนิ่งเมื่อเล่นกับเท้า ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เชลซีเลือกจะไม่เสี่ยงกับดีลนี้ ถ้าเป็นเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน เรื่องพวกนี้อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ ผู้รักษาประตูที่สูงใหญ่ คุมพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้ดี ก็นับว่าพอแล้ว แต่ฟุตบอลสมัยใหม่มันเปลี่ยนไปแล้ว โดยเฉพาะผู้จัดการทีมอย่าง Enzo Maresca ที่ย้ำชัดตั้งแต่ต้นเลยว่า เขาต้องการผู้รักษาประตูที่สามารถมีส่วนร่วมกับเกมบิวอัพจากแดนหลัง เขาถึงขนาดบอกว่าถ้าโรเบิร์ต ซานเชสหยุดทำตามที่เขาขอ เขาก็จะไม่ได้ลงสนาม นี่เป็นคำพูดที่สะท้อนชัดว่าสำหรับมาเรสกาแล้ว การเล่นบอลกับเท้าสำคัญไม่แพ้การเซฟลูกยากๆเลยครับ หลายคนอาจมองว่าเชลซียังไงก็ต้องหามือหนึ่งคนใหม่ แต่จริงๆ แล้วพวกเขามีแผนระยะยาวอยู่แล้ว เพราะเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว เชลซีไปคว้าตัว Mike Panders ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเบลเยียมวัยเพียง ยี่สิบ ปี สูงถึง สองร้อยหนึ่ง เซนติเมตร และตอนนี้ถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์ที่สตราสบูร์ก ตัวเลขของแพนเดอร์ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ จ่ายบอลแม่นยำเกือบ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลยาวสำเร็จถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง และมีความแม่นยำในการวางบอลยาวเกือบครึ่งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้มันบอกชัดว่า เขาเป็นโกลที่มีคุณสมบัติครบตามที่มาเรสกาต้องการ และการคว้า Donnarumma มาจริง ๆ ก็อาจจะเป็นการปิดกั้นพัฒนาการของเด็กคนนี้
สรุปก็คือ แม้แฟนบอลหลายคนอาจผิดหวังที่ไม่ได้เห็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเข้ามาเฝ้าเสา แต่ถ้ามองในภาพรวมเชลซีอาจจะตัดสินใจถูกแล้ว เพราะการใช้เงินกว่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์เพื่อ Donnarumma มันอาจจะไม่คุ้มค่า ทั้งในมุมแท็กติก และในมุมการสร้างอนาคตของสโมสร เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่า Panders จะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีมในอนาคตได้หรือไม่ และโรเบิร์ต ซานเชซจะรักษาตำแหน่งไว้ได้นานแค่ไหน
ส่วนข่าวสุดท้ายของวันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับผู้เล่นทีมชาติเบลเยียมคนหนึ่งที่เพิ่งออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าเชลซีเคยแสดงความสนใจจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แน่นอนครับว่าเชลซีในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ถือว่าคึกคักมาก พวกเขาคว้าผู้เล่นเข้ามาหลายราย แต่ก็อย่างที่เราทราบกันครับ ไม่ใช่ว่าทุกเป้าหมายที่ตกเป็นข่าวจะได้ย้ายมาจริงๆ และล่าสุด มาลิกโฟฟาน่าปีกชาวเบลเยียมของโอลิมปิกลียงก็ออกมาเปิดเผยว่า เขาเองก็อยู่ในลิสต์ที่เชลซีและลิเวอร์พูลให้ความสนใจเช่นกัน ตามรายงานจากสื่อเบลเยียมเฮดเบลัง ฟานลิมบุก โฟฟาน่าได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า มีความสนใจจากทั้งสองสโมสร แต่สุดท้ายมันยังไม่เป็นรูปธรรมมากพอ ผมเองก็คิดถึงการย้ายทีมอยู่บ้าง แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือการได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันต้องเกิดขึ้นที่ลียง เพราะผมยังต้องพัฒนาอีกเยอะ ข่าวนี้มันน่าสนใจตรงที่มีการประเมินกันว่า ถ้าอยากดึงตัวโฟฟาน่าออกจากลียงจริงๆ สโมสรไหนก็ตามอาจต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียว และเขาเองก็พิสูจน์แล้วว่าทำไมเขาถูกพูดถึงค่าตัวในระดับนี้ เพราะฤดูกาลที่ผ่านมาในลีกเอิง เขาโชว์ฟอร์มโดดเด่นมาก และในซีซั่นนี้ก็เริ่มต้นได้ดีเช่นกัน ทำไปแล้ว หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ พาลียงชนะรวด สาม เกมแรกในลีก ปัจจุบันรั้งอันดับ สอง ของตาราง ถ้าโฟฟาน่ารักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปได้ เชื่อว่าไม่ใช่แค่เชลซี แต่หลายทีมใหญ่ในยุโรป ก็คงพร้อมกระโจนเข้าใส่แน่นอน คำถามคือเชลซีเลือกที่จะไม่เดินหน้ากับโฟฟาน่า เพราะไปคว้าเจมี่กิตเทนส์แทนหรือไม่ ถ้าใช่ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วหรือยัง เพราะจนถึงตอนนี้ต้องยอมรับว่ากิตเทนส์ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้ทีมได้มากนัก ขณะที่โฟฟาน่ากำลังทะยานขึ้นไปอีกระดับ พวกเราคงต้องรอดูกันต่อไปครับว่า อนาคตของโฟฟาน่าจะไปในทิศทางไหน และเชลซีจะกลับมาสนใจเขาอีกครั้งหรือเปล่าในตลาดข้างหน้า และทั้งหมดนี้คืออัปเดตข่าวเชลซีของเรื่องเล่าสิงห์บลูครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนแฟนบอลเชลซีฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ